ร้อนค่ะ ที่ร้อนไว้แค่นี้ดีกว่า เอาเลยให้แม่
ตาเลยอ่ะ สัญญาณ สัญญาณเหมือนตาเลยอ่ะ แบบนี้ แม่หนูฝากขึ้นนะแม่ ทำไมไม่เอาไม้น้ำมา
การใช้งานสั่งด้วยเสียง
มาเดินล่ะ จะได้ไม่ปวดขาเลยไม่ใช่จะได้
อ่ะเราก็ไปทางโน้น
เอาเนี้ยไว้เลย
เอาไว้จับกันล้ม
เอาไว้จับทำล้ม
ไป
เราขึ้นไปสูงหรือยัง
ยังไม่โชว์อยู่ข้างบนโน่นเดินไปเรื่อยๆไม่ต้องถาม ถ้าถามแล้วมันจะเหนื่อย
โอเคหนูไม่ถาม อันนี้เป็นการเดินป่า
สี่สิบเจ็ดสี่หก มีเวลาอยู่พระอาทิตย์ตกตอน หกโมงครึ่ง
ใช่ วิ่งทำไมต้องไป เหีย เมื่อกี้หนูพูดเหีย
เหี่ยไม่ได้
สามร้อยเมตร จะเป็นสามร้อยเมตรที่ ชัน
พี่ไม่ต้องใช้ไม้ไหม ถ้าไม่ใช้มันอาจจะดีก็ได้นะ
แต่ว่าอันนี้มีอะไรเยอะเลย แม่อันนี้คืออะไร
นิ้ว ฟันดีไปใช้อ่ะ
รู้จัก ไก่แล้วกับสองข้าง แล้วก็ สองข้างเลย จับสองข้างสองข้าง ฮะ ทำไมตึง ทำไมจะ
เอ้ย
เฮ้ย
เซ
เอาไปรับสีสีดำไม่มดแดง เออ
มาทางนี้
หลอกหลอก
มามาถูกแล้วอ้อมต้นไม้มา
ไม่ อีกไกลเลยแม่ เราจะอยู่ข้างบนนั้นเหรอ
อ่า
เราเป็นที่พัก ชื่อว่าอะไร
ไม่มีที่พักมันมีที่ให้ชมพระอาทิตย์ตกดิน
พระอาทิตย์ตกดิน ของพ่อ
สวย
สวย
ทีเด็ด
พี่เด็ด
แม่
แม่
ไปต่อ
ไปต่อเหรอ
อืม
เฮ้ยอะไรวะ
ไปตรงนี้นะ บ๊ายบาย ไอ้มดแดงอ่ะ เฮ้ย อย่า หนูต้องจับกล้องถึงอันใหญ่
ต่อ
ไว้ จะลงไปบน อันนี้แล้วก็เจ็บปะเนี่ย
ไหวปะเนี่ย
ไม่ไหว ไหวอยู่ แล้วหนูขึ้นมาตกแล้ว ต้องจับอันนี้ไว้ด้วยเหรอ
อ๋อ
เผื่ออะไร
เผื่อร่วง เผื่อลื่น
เฮ้ย อันนี้หนูมี ป้องกันไว้ด้วยอ่ะ หนูเก่ง
ทางนี้
ไม่ใช่ทางนี้เหรอ
ไม่ใช่ครับ
ทางนี้ทางตันเหรอ
จ้ะ
เป็นอะไรเป็นเนี่ย พ่อกับแม่เป็นอะไรอ่ะ ทางนี้ พ่อถึงมาได้เหรอ อีกไหม มีอีกไหมอ่ะ ดูสูงสูงเหรอ เราต้องจับอันนี้ไว้ด้วย
อืม
จะล้ม
ไม่ไม่ไม่ต้องจับเชือก
อันนี้เชือกอะไรอ่ะ เดี๋ยวเชือกขาดเหรอ เฮ้ยอะไร พ่อหนูดูหน้าก่อนไง เอ้ยมันเริ่มสูงแล้วเนี่ย
ถ้ามันจับไม่ได้ก็ไม่ต้องจับ ก็เอาไม้ค้ำยันเอา
เรา
ไปเร็วมีคนลงมา
เรา
รีบเดินไป
ทางตัน อันนี้เราต้องข้ามไปเหรอ
ใช่ครับ
เพราะอันนี้เราต้องข้ามไป
ครับ
อย่างนี้ใช่ไหม
ข้ามไม่ใช่เหยียบ เอาไป
เจ๊หนูข้ามได้แล้ว
ไปสิขึ้นไป โน
เต็งเต็งเร็ว
ช้าๆลูกช้าๆอ่า
เราไปโซนคนนั้น
ช้าๆไม่ต้องเร่งรีบ
เดี๋ยว เดี๋ยวคนนั้นตกล่อง
ไม่ต้องเร่งรีบเดินดีๆ
คุณแม่ครับ
ไม่รีบ
ฟังนี้หรือเปล่า
อ่าตามไป
เฮ้ยทำไมอยู่ ต้องไหว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ได้แล้วเหรอ เห็นรถบัสด้วยเห็นอะไรด้วยอ่ะ แม่น้ำ อยากเอา
ถือยังไงไหมถือยังไงลูก
คือยังไง
เออ
เฮ้ยจะไปอ่ะ เดินไปสิ
ก็หนูเดินตัวเปล่าอ่ะ ลุงมีกล้องอยู่
ตึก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  ว้า
ใจเย็นๆใจเย็น
ในที่พักอีกไหม
พี่เดชระวังกิ้งลง
เดี๋ยวจะวิ่ง
เป็นภูเขา
เย้
อย่าวิ่งค่อยๆเดิน ไปหาที่นั่ง
แย่ ทึ่งทึ่งทึ่ง เสร็จแล้วเราก็ขึ้นตรงไหน ตึ๊ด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  ตรงไหนอีก เฮ้ยตรงนั้นเห็นพระด้วยอ่ะ ต้องเอาไม้ลงไปหา
มา น้องพี่เดชครับ ไปนั่งที่ก้อนหินนะคะ
กัน
ยิงพระอาทิตย์สีส้มๆจะตกลง นี่น้ำอะไรอ่ะอ่างอะไร
อ่างไม่คลอง
อ่างซับเหล็กไง
พ่อขอจับ แม่อยากดูหิวน้ำ
เอาทีละอย่างค่อยๆลง อ่า ไถลงมา ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวรอแม่ลงไปก่อนแล้วหนูค่อยตามไปเดี๋ยวให้พ่อขยับก่อน ทีเด็ดต้องไม่ประมาท ต้องระมัดระวัง
หนูนั่งตรงนี้ได้ไหม
เดี๋ยวบ๊ายบาย
ดูวิว
สูงเกินไปนั่นน่ะ
จุง
ลงไปได้ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่ไปก่อน
ตอนนี้เราอยู่กันที่ภูซับเหล็กนะครับ
สนุกไหม
เหนื่อยไหมดีกว่า
แม่ไปลงไปเถอะ
ภูซับเหล็กลพบุรีบ้านเราเอง
อยู่ก่อนอยู่ก่อนทีเด็ดนิ่งก่อน
<coughs> นี่เป็นครั้งแรกของเรา กับทีเด็ดทีเด็ดที่ผ่านการ เดินป่าเดินเขามาหลายครั้งแล้ว แค่นี้สบายๆเนาะ ใช่ไหม พระอาทิตย์ตกไปแล้ว <laughs> มัวแต่ถ่าย มัวแต่ถ่ายครอบครัวกัน
มาทำไมถาม
ลืมตั้งกล้องถ่ายพระอาทิตย์เลย
มา หันหลัง
อ่ะ
อืม หันหลังแล้วก็
ก็ไม่เป็นไร
ยกขามา
พามาดู ภูซับเหล็กลพบุรีบ้านเรา
แม่
อืม เหยียบอันนี้ไว้ก่อน
วิวมันไม่ค่อยจะ
อ่ะ
สวยงามสักเท่าไหร่เนี่ย ดูเหมือน พี เอ็ม จะเยอะ
หนูอยากตรงนี้
ไม่ใสไม่ใส แต่ก็บรรยากาศดี
ไม่ต้องดันไม่ต้องเหยียบ
อ่ะ
เสียงสัตว์ลูกมันมีเสียงสัตว์เสียงแมลงเป็นปกติ
กระหายน้ำเหรอครับ
อืม
เดี๋ยวต้องเดินลงอีกนะ ไหวปะ ไม่เหรอ ทำไงอ่ะ เดี๋ยวเดิน
ไปไปเก่ง
เล่นรอบๆกันสักหน่อย ตรงโน้นก็เป็น เข้าเมือง เข้าเมืองลพบุรี
ฟัง
บรรยากาศ มีอะไรจะพูดไหม
ไม่มี
เอาซะหน่อยสิ ดำเนินรายการสิ อ่ะ ทีเด็ดผู้ดำเนินรายการ รายการอะไรดี
ไม่รู้
สนุกไหม
สนุก
เดินขึ้นเขานะ
โอเคแม่
โอเคอะไร
โอเคพ่อครับ
เยี่ยมเลยใช่ไหม พ่อพามาถูกต้องแล้วใช่ไหม
ใช่
ที่นี่อะไร ภูซับเหล็ก
ใช่
ลพบุรี บ้านเรา
ใช่
ฮ่า เย็นแล้ว
มามา
ถ่ายพระอาทิตย์ตกไม่ทัน เฮ้ย มันกี่โมงวะเนี่ย เด็ดเด็ด คอยพ่อก่อน อย่าวิ่งครับ ตอนนี้ เวลาสิบแปด สิบแปดยี่สิบ แต่ว่าพระอาทิตย์ตกไปแล้ว
เย้ ทำแบบนี้ได้
ไป
เรื่องเหรอ เฮ้ย
ไป ได้เวลาอันสมควร เราลงกันดีกว่า
อ่าตามพ่อไป เดินระมัดระวังนะลูก ลงมันไม่ง่ายเหมือนขึ้นนะ ลงมันสไลเดอร์ลงได้เลยนะ
อย่างนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวเราปิดคลิปกันเท่านี้ ก็เดี๋ยวว่าเราต้องเดินลง
ทีเด็ด
ต้อง จับเอเจ้าตัวนี้ อันตราย วันนี้พามาเที่ยวภูซับเหล็กบ้านเราลพบุรี เจอกันครับ สวัสดี ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย กด Subscribe ด้วย ขอบคุณมากเพื่อนๆ เดี๋ยวเดี๋ยวให้เด็ด พ่อกด พ่อกดนี่ก่อน
ทีเด็ดหยุดก่อน
อ่า
ได้กินแล้วสมเกียรติแล้ว
ลงมาแล้วครับ ภูซับเหล็ก สามร้อยเมตร ขาลงเราใช้เวลาประมาณยี่สิบนาที
ถ่ายเด็กคนนั้นหน่อยสิ ถ่ายสภาพเด็กคนนั้น เดี๋ยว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 
เป็นยังไงบ้างทีเด็ด
ตาหนู
นุกเหรอ
ได้
ดูสภาพ ล้มลุกคลุกคลาน
รถมอเตอร์ไซค์เลยพ่อแบบนี้ นะหนูอยากให้หน้าก่อน
<sighs> ไปกลับดีกว่า ภูซับเหล็ก
ทีเด็ดครับ
ลพบุรีบ้านเรา
รอก่อน